สวัสดีค่ะพี่น้องชาวสวนยางและลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารา ก็มีสิ่งดีๆ และสาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันพี่น้องชาวสวนยางนะคะ และลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ทางร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารานะคะ ก็มาแนะนำนะคะ ปุ๋ยน้ำนะคะ สูตรเพิ่มน้ำยางนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ไบโอพาร์ทนะคะ สารอาหารช่วยเพิ่มปริมาณน้ำยางพารา ช่วยให้หน้ายางนิ่มกรีดง่ายบำรุงท่อน้ำยางนะคะ ช่วยสร้างเปลือกใหม่ นอกจากนั้นก็จะช่วยให้น้ำยางไหลได้ดีขึ้นไหลได้นานขึ้น สามารถใช้บำรุงต้นยางและหน้ายางได้ทั้งปีเลยนะคะ ใช้ต่อเนื่องสม่ำเสมอได้ทั้งปีเลยนะคะ ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อหน้ายางและต้นยาง วิธีใช้นะคะ ใช้แปรงจุ่มนะคะ แล้วก็ทาที่หน้ารอยกรีดได้เลยนะคะ ทาซ้ำได้ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาเพื่อสั่งสินค้าหรือสอบถามได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งมีบริการจัดส่งพัสดุทั่วประเทศ และตอนนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สะดวกมากๆค่ะ สั่งสินค้ารอรับสินค้าที่หน้าบ้านจ่ายเงินที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ